ซออาซาซาซาก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด
สวัสดี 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 สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมา สนุก กับ ตัววอสนุกกับตัววอ วอสนุก กับ ตัววอ วอวอรัสให้วอวานเป็นนางแบบวอวานรูปวอวาดวอแวบเดียววอวานกลายเป็น วอ วงกลม วอวอรัส ให้วอวานเป็นนางแบบวอวาดรูปวอวาดวอแวบเดียววอวานกลายเป็น วอ วงกลม วอรัสให้วานเป็นนางแบบวาดรูปวาดแวบเดียววานออกมาเป็นวงกลมวอรัสให้วานเป็นนางแบบวาดรูปวาดแวบเดียววานออกมาเป็นวงกลม วอสนุกจัง
สวัสดีค่ะเด็กๆได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ วัน นี้พี่เอม มี สระ มาให้รู้จัก เด็กๆที่น่ารัก มาเพิ่มความคึกคักให้สระ ที่น่ารู้จัก สระ อะ เราได้เจอกับพยัญชนะตัว วอกันไปแล้วแล้วถ้าวอเจอกับสระ อะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ
วอเจอกับอะ วออะ วะ วะนอวัน วัน วอเจอกับอะ วออะ วะ วะนอวัน แมลงวัน วอเจอกับอะ วออะ วะ วะ นอวัน กลางวัน วัน
เด็กๆ คะ เรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบตัวของเรามีสระ อะ อยู่ที่ไหนบ้าง สระอะ อยู่ไหนนะ สระอะ อยู่นี่ไง มออะ มะ มะโม มัม มัมมี่ มัมมี่ หนีดีกว่า สระอะ อยู่ไหนนะ สระอะ อยู่นี่ไง กออะ กะ ลออะละ มออะ มะ มะงอ มัง กะละมัง สระอะ อยู่ไหนนะ สระอะ อยู่นี่ไง ซออะ สะ สะกอ ซัก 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 สระอะ อยู่ไหนนะ สระอะ อยู่นี่ไง สออะ สะ สออะ สะ สะอาด สะอาด มัมมี่ ถือกะละมัง ซักผ้า จน ขาวสะอาด สระอะมีอยู่รอบตัว ลองมองหาดูนะคะ
ทายสิ ภาพนี้ อ่านว่าอะไร แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
ฟัน
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
พยูน
ทายสิ ภาพนี้อ่านว่าอะไร
แนวมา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 แนวแนวมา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 แนว
ปะการัง สระอะ สระอะ
เราวอแหวนอยู่คนเดียวเหงาใจ อยากจะมีเพื่อน
ไม่ต้องห่วงและไม่ต้องกังวลใจ สระอะจะเป็นเพื่อนให้
วอ อ วะ วอ อ วะ วอและอะเล่นด้วยกันไม่ทันไร
ดอเด็กก็มาด้วย
วอ
ดา
วัด วอ
ดา
วัด เราจะวัดอะไรกันดี
ส่วนสูง
วัด
ความยาว
วัด สายตา วัด
เอว
วัด
วัดเสร็จ ก็ไปวัดกัน
ซออะสะสะสะก็โอดอกดกดกด สะกดสะกดสะกด สนุกสะกด